JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ สี่สิบเจ็ด ปรมาจารย์เฟิงผู้แปลกประหลาด นี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่ชือหยูจะสามารถคว้ามาทั้งชีวิตของเขาเพื่อพัฒนาระดับพลังยุทธของเขาในที่สุด ยาลูกกรหนึ่งเม็ดอาจทำให้เขามีความหวังแต่มันก็ยังห่างไกลจากการรับประกัน หากมีสองเม็ดอัตราความสำเร็จอย่างน้อยก็อาจเพิ่มเป็นสองเท่า เซียวโม่หยานถอนหายใจ เมื่อพิจารณาถึงมูลค่าที่แท้จริงของยาลูกกรเป่ยหยวนแล้วเงินจำนวน ห้าหมื่น แท่งจะเป็นราคาสูงสุดสำหรับเม็ดยาลูกกรหนึ่งเม็ดอย่างไรก็ตามยาลูกกรเป่ยหยวนที่มีเมฆยาลูกกรสามารถทำให้ผู้คนคลั่งไคล้ได้สำหรับตอนนี้ราคาสูงถึงจำนวน สองล้านสองแสนห้าหมื่น อย่างไม่น่าเชื่อแล้วและนั่นเป็นเพียงยาลูกกรเม็ดเดียวเท่านั้น แม้แต่ยาลูกกรระดับสูงก็ไม่คุ้มกับราคาที่สูงขนาดนี้ อย่างไรก็ตามเม็ดยานี้สามารถก่อให้เกิดความสำเร็จที่ไม่อาจจินตนาการได้ในอนาคตสำหรับผู้สร้างยาลูกกร มันยังเกี่ยวข้องกับอนาคตของนิกายอีกด้วย ผู้เข้าแข่งขันที่ยังคงประมูลยาลูกกรสูงสุดตัวเม็ดท้ายล้วนเทียบได้กับนิกายหลิงหยุนแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันแต่ก็ไม่ใช่ช่องว่างขนาดใหญ่ถ้ายาลูกกรนี้ถูกนิกายอื่นแย่งชิงไปและพวกเขาสามารถได้รับสิ่งที่มีค่าจากมันนิกายหลิงหยุนก็อาจจะเหนือกว่าได้ในอนาคต นั่นจะเป็นผลร้ายสำหรับนิกายหลิงหยุนเซียวโม่หยานต้องพิจารณาเรื่องนี้ เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันศีรษะไปมองระเบียงหมายเลขสิบเจ็ด ปัญหาตอนนี้คือเฟิงจือหลิงเขาจะเอายาลูกกรเม็ดยาขั้นสูงสุดเหล่านี้ออกมาได้อีกหรือไม่ เม็ดยาชั้นสูงเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองหรือว่าเขาบังเอิญเจอมันโดยบังเอิญ ผู้เฒ่าเราไม่สามารถเสี่ยงกับเรื่องนี้ได้ชืออยู่รู้สึกร้อนรนด้วยความวิตกกังวล ในที่สุดเสี่ยวโม่หยานก็ถอนหายใจและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น นั่นคือมากกว่าครึ่งหนึ่งของเงินทุนที่มีอยู่ของนิกายหากเขาไม่สามารถคว้ายาลูกกรเม็ดยาสูงสุดในราคานี้ได้เขาก็ทำได้เพียงยอมแพ้ หากเขาใช้เงินของนิกายอีกต่อไปและเกิดอุบัติเหตุขึ้นการดำเนินงานประจำวันของนิกายจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เซียวโม่หยานแอบตัดสินใจในใจยิ่งเรามีเงินในโลกมนุษย์นี้มากเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้น เมื่อผู้คนได้ยินราคาที่สูงเกินสมควร สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น พวกเขาก็แทบไม่เชื่อหูตัวเอง เพียงหนึ่งเม็ดเท่านั้น สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น นี่มันบ้าไปแล้ว หลายคนก้มหน้าด้วยความผิดหวังมันเป็นไปได้ที่จะหมดความแข็งแกร่งในบางครั้งและเช่นเดียวกันก็สามารถนำไปใช้กับความมั่งคั่งได้เช่นกัน นิกายที่ยังคงแข่งขันกันเพื่อเม็ดยาลูกกรเม็ดสุดท้ายเห็นเสี่ยวโม่หยานยืนขึ้นและขึ้นราคา สองล้านสองแสนห้าหมื่น เป็น เก้าแสน เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วพวกเขาก็ทำได้เพียงยอมแพ้ พวกเขาทุกคนรู้ดีว่าหากมีใครเสนอราคาอีกครั้งพวกเขาจะทำให้นิกายหลิงหยุนขุ่นเคืองในที่สาธารณะแม้จะท้าทายมันด้วยซ้ำนั่นก็เหมือนกับการเตะรังต่ออันใหญ่โตไม่มีใครสามารถยุ่งกับพวกเขาได้ คนบ้าอย่างมู่ซีเหอหาได้ยากในโลกนี้จริงๆเมิ่งอูเฟยยิ้มอย่างขมขื่นและถอนหายใจ เนื่องจากนิกายชิงหยุนเป็นคู่แข่งสำคัญของนิกายหลิงหยุนจึงส่งสัญญาณการสิ้นสุดการประมูลทันทีที่เมิ่งอูเฟยเลิก ในที่สุดการประมูลที่รุนแรงก็สิ้นสุดลงเมื่อมาถึงจุดนี้เมื่อทุกคนพยายามติดต่อเฟิงจื้อหลิงพวกเขาก็ตระหนักว่าชายลึกลับคนนี้ได้จากไปแล้ว เขาได้จากไปแล้วโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้เบื้องหลัง หญิงสาวในชุดสีฟ้าเหวินเหรินหญิงสาวในชุดขาวซิ่วเอ๋อและเซียวโม่หยานต่างก็ประหลาดใจ ผู้ชายคนนี้รักษาชื่อเสียงไว้สูงทำราวกับว่าไม่มีคนอื่นอยู่ด้วยซ้ำเหมือนกับว่าเขาเป็นเพียงคนเดียวที่สำคัญทำไมเขาถึงหายไปเร็วขนาดนี้ เย่เซียวกำลังนั่งสบายๆในห้องรับรอง วี ไอ พี ส่วนตัวขณะกำลังดื่มชาหอมกรุ่น การประมูลได้สิ้นสุดลงแล้วตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องได้รับส่วนแบ่งที่เขาสมควรได้รับ ข้าสนใจที่จะเห็นว่าตระกูลมู่จะสร้างปัญหาให้ข้าได้อย่างไรในครั้งนี้ฮืมเย่เซียวกำลังคิดว่าตอนนี้พวกเขาคงยุ่งอยู่กับการจัดการกับปัญหาของตัวเอง อย่างไรก็ตามบ้านแห่งพายุแห่งความโกลาหลฟังดูทรงพลังจริงๆเย่เซียวขมวดคิ้วเมื่อคืนก่อนพวกเขาใช้ความพยายามอย่างมากในการใส่ร้ายข้าดูเหมือนว่าพวกเขาจะวางแผนต่อต้านข้ามาจนถึงตอนนี้ ในขณะที่เขากำลังคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปกวนว่านชานก็เดินเข้ามาพร้อมกับนักบัญชี พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังเห็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งเมื่อพวกเขาเห็นเย่เซียวพวกเขาเกือบจะโค้งคำนับ ยาลูกกรเป่ยหยวนสิบเม็ดจากเย่เซียวทำให้พวกเขามีรายได้รวมสิบห้าล้านและสามแสน เงินจำนวนมหาศาลนี้ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวลีง่ายๆเช่นเปลี่ยนหินให้เป็นทองคำโดยการสัมผัสหรือพายที่ตกลงมาจากท้องฟ้า มันเทียบเท่ากับภูเขาทองคำที่ตกลงมาจากท้องฟ้าจริงๆพี่เฟิงกวนหวานซานวิ่งไปหาเย่เซียวอย่างเร่าร้อนและจับมือของเขาไม่เคยมีการประมูลใดในชีวิตที่ทำกำไรได้ขนาดนี้มันยังได้สร้างปาฏิหาริย์ในดินแดนแห่งนี้ด้วยสิบห้าล้านสิบห้าล้าน เย่เซียวมองเขาด้วยรอยยิ้มจางๆแล้วพูดว่าเออ เขาดึงมือของเขาจากกวนหวานซานและพูดอย่างสุภาพว่ามันมากขนาดนั้นเลยเหรอ กวนว่านชานกำลังถูมือของเขาแล้วพูดว่าใช่ใช่อย่างแน่นอนครั้งนี้เราจะเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกำไรของเราตามข้อตกลงอย่างไรก็ตามจะยังเหลือเงินอีกสิบสองล้านสำหรับเจ้าพี่เฟิง เย่เซียวพยักหน้าด้วยรอยยิ้มจางๆเออสิบสองล้านที่เป็นจำนวนมาก กวนว่านชานสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาจึงถามอย่างระมัดระวังว่าพี่เฟิงมีอะไรที่เจ้าไม่พอใจบ้างไหม ไม่มันไม่มีอะไรเย่เซียวยิ้มอย่างสุภาพและพูดว่าอาจารย์กวนของที่ข้าได้รับจากการประมูลโปรดส่งมาให้ข้าด้วยส่วนเรื่องเงินก็แค่หักมันออกจากส่วนแบ่งของข้า กวนว่านชานสัญญาซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าใช่ใช่ไม่มีปัญหา แม้ว่าเย่เซียวจะนำสินค้าไปจำนวนมากในการประมูลแต่เงินที่เขาใช้ไปมีเพียง สองล้านห้าแสน เท่านั้น ภายใต้สถานการณ์ปกตินี่จะเป็นเงินจำนวนมหาศาล อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับสิบสองล้านที่เขาจะได้รับมันก็ไม่ใช่จำนวนมหาศาล ตอนนี้กวนว่านชานผู้มีประสบการณ์ได้สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างแน่นอน รอยยิ้มของอาจารย์เฟิงดูซับซ้อนไม่สิมันแปลก คนธรรมดาคงจะเป็นลมอย่างแน่นอนเมื่อได้รับเงินจำนวนมากเช่นนี้ทำไมเขาถึงทำตัวเมินเฉยได้ขนาดนี้ กวนว่านชานไม่สามารถเข้าใจได้ เย่เซียวยังคงสับสนเขาไม่ได้พูดอะไรแต่เพียงกระตุ้นให้พวกเขาทำงานที่เหลือให้สำเร็จเท่านั้นกวนว่านชานรู้สึกสับสนแต่เขาทำได้เพียงพึมพำด้วยความสับสนในขณะที่ปิดพิธีการโดยสงสัยว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น เย่เซียวมีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขาในขณะที่เขานั่งขัดสมาธิขณะที่เขากำลังเฝ้าดูนักบัญชี ลูกคิดมีเสียงดัง กวนหวานซานรู้สึกตึงเครียดมากและจิตใจของเขาก็วิ่งด้วยความเร็วเต็มพิกัด อะไรกันที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ไม่มีความสุข นั่นไม่ใช่ปัญหาเล็กน้อยผู้ชายคนนี้เป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งของพวกเขาจริงๆหากพวกเขาไม่สามารถทำให้เขาพอใจได้ มันจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับห้องประมูลอย่างแน่นอน เอาละหลังจากหักต้นทุนของรายการที่ซื้อแล้วรายได้ของอาจารย์เฟิงจะอยู่ที่ เจ็ดล้านห้าแสนห้าหมื่น ในที่สุดนักบัญชีก็เสร็จสิ้นการนับในขณะที่เหงื่อหยดลงมาบนหน้าผากของเขาสำหรับภาษีที่ต้องจ่ายเข้าคลังเราจะรับผิดชอบให้นั่นเป็นคำสั่งจากอาจารย์กวน ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องรบกวนห้องประมูลด้วยเงินจำนวนเล็กน้อยเช่นนี้เย่เสี่ยวพูดด้วยน้ำเสียงแปลกๆข้ามีเงินมากมาย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหา นอกจากนี้เม็ดยาชั้นยอดก็ไม่มีอะไรพิเศษสำหรับข้าอยู่แล้วข้าไม่คิดว่าเจ้าควรจะเป็นคนจ่ายภาษีนั้น เจ้าทำงานหนักเพื่อการประมูลครั้งนี้และมีรายได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ยาลูกกรชั้นยอด กวนว่านซานก็ตรัสสู้ในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้อาจารย์เฟิงไม่พอใจ ข้าเห็น ข้าเดาว่าสิ่งที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ไม่มีความสุขก็คือเม็ดยาสิบเม็ดถูกขายไปในราคาสิบห้าล้านและเป็นราคาที่สูงมาก แต่เขาได้เพียงห้าแสนจากห้าเม็ดที่ขายให้กับห้องประมูล ตามราคาเฉลี่ยในการประมูลเม็ดยาทั้งห้าเม็ดสามารถขายได้อย่างน้อยเจ็ดล้านและห้าแสนแท่งเงิน ห้าแสนเมื่อเทียบกับเจ็ดล้านและห้าแสนนั้นไม่มีอะไรเลย นั่นเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่ใครๆก็สามารถเข้าใจได้ด้วยเท้าของเขา มันคงจะแปลกถ้าผู้ชายคนนี้รู้สึกมีความสุขกับมัน อย่างไรก็ตามปัญหาในตอนนี้คือราคาของยาลูกกรห้าเม็ดได้รับการตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้และท้ายที่สุดแล้วธุรกิจก็คือธุรกิจเย่เซียวไม่สามารถพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ไม่ต้องพูดถึงคำพูดของเขาอีกต่อไป อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าราชาเซียวจะพอใจกับการสูญเสียไปกว่าเจ็ดล้าน และที่เลวร้ายกว่านั้นคือได้มอบมันให้กับชายที่ทำเงินจากเขา ห้องประมูลของหอหลิงเปาไม่ได้ทำการประมูลนี้ฟรีพวกเขาได้ร้อยละยี่สิบของราคาขายทั้งหมดนั่นมีมูลค่าเกือบสามล้าน เดี๋ยวหยุดสักครู่แม้ว่ากวนว่านชานจะตระหนักถึงปัญหาในที่สุดแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถแก้ไขได้ด้วยอำนาจของเขา กวนว่านชานเข้าใจอีกอย่างหนึ่งหากพวกเขาล้มเหลวในการตอบสนองปรมาจารย์เฟิงเขาจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนแต่เขาจะไม่กลับมาที่หอหลิงเปาเมื่อเขามีสิ่งมีค่าในอนาคต เขาอาจจะมีรายได้มากในครั้งนี้แน่นอนว่าไม่มีขาดทุนแต่เขากลับรู้สึกไม่พึงพอใจมันไม่เพียงพอ เวลาผ่านไปเย่เซียวดื่มชาสองหม้อเสร็จแล้วเมื่อถึงเวลาที่กวนหวานซานกลับมาพร้อมเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผากของเขาเขาเดินไปหาเย่เซียวและยิ้มเห็นไหมพี่เฟิงข้าเพิ่งขอคำแนะนำจากเจ้านายของเราและเราก็ได้ตัดสินใจ เย่เซียวตอบอย่างสุภาพว่าจริงเหรอตัดสินใจอะไร ใช่เนื่องจากเราซื้อยาลูกกรสูงสุดห้าเม็ดจากเจ้าเมื่อวันก่อนในราคาที่ต่ำมาก เราจึงได้ใช้ประโยชน์จากเจ้าในที่สุดพี่เฟิงเป็นสุภาพบุรุษที่มีน้ำใจและไม่ได้แสดงความไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เราไม่สามารถยอมรับความเมตตาเช่นนี้โดยเปล่าประโยชน์ได้กวนว่านชานมองไปที่ใบหน้าของเย่เซียวในขณะที่เขากำลังพูด อืมเย่เซียวเปล่งเสียงออกมา แล้วสิ่งของที่เจ้าชนะในการประมูลเราจะมอบให้เจ้าเป็นของขวัญเราจะไม่เรียกเก็บเงินใดๆสำหรับพวกเขาพวกเขาเป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆโปรดอย่าปฏิเสธกวนว่านซานกล่าว เย่เซียวกำลังคิดนั่นพูดได้ดีเจ้าให้สิ่งของมูลค่าประมาณสามล้านแก่ข้าและจริงๆแล้วเรียกว่าของขวัญเล็กๆน้อยๆและเจ้าขอให้ข้าไม่ปฏิเสธจริงๆเจ้าพูดดังกว่าคนอื่นเพราะความมั่งคั่งจริงๆการแสดงออกที่สนุกสนานปิดบังใบหน้าของเขาอย่างไรก็ตามปากของเขาพูดอย่างลังเลว่านั่นนั่นไม่เหมาะสมเนื่องจากมันเป็นข้อตกลงที่ทำไว้ล่วงหน้าข้ารู้สึกว่าข้าควรปฏิเสธข้อเสนอของเจ้าฮ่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 า ตอนที่ สี่สิบแปด การเปลี่ยนแปลงของอวกาศของทรงกลม กวนว่านชาญและนักบัญชีคิดด้วยความรังเกียจเจ้าบ้าไปแล้วดูปากของเจ้าสิรอยยิ้มบนใบหน้าของเจ้าไปถึงหูของเจ้าแล้วเจ้าบอกว่ามันไม่เหมาะสมและเจ้าจะไม่ยอมรับมันเหรอ มีเรื่องบ้าๆสักเรื่องเดียวที่เจ้ารู้สึกเขินอายหรือเปล่า แต่ภายนอกกวนว่านชานแสดงท่าทีเร่าร้อนไม่ไม่ไม่ได้โปรดเราดีใจที่เจ้าไม่ชอบพวกเขา แน่นอนว่าข้าชอบพวกเขาแม้ว่าเจ้าจะให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆแบบนี้สิบครั้งต่อวันข้าก็ไม่มีวันไม่ชอบมันเลย เย่เซียวตอบในใจแต่การแสดงออกบนใบหน้าของเขาบอกเป็นในว่ามันไม่สุภาพที่จะปฏิเสธแต่น่าละอายที่จะยอมรับเขาถูมือและพูดด้วยรอยยิ้มว่าเจ้าสมควรได้รับยาลูกกลอนเหล่านั้นแต่ตอนนี้เจ้าเป็นเอ้ยข้าฮ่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 าเจ้าใจกว้างและกระตือรือร้นมากอาจารย์กวนเจ้าและข้าเราเป็นเพื่อนกัน เขาแตะไหล่ของกวนว่านชาในขณะที่เขาพูดด้วยท่าทางกระตือรือร้น กล้ามเนื้อแก้มของกวนว่านชานอดไม่ได้ที่จะกระตุก ข้ารู้แล้วข้าเข้าใจเจ้าถ้าข้าไม่ยอมแพ้และให้เงินนี้กับเจ้าเจ้าจะไม่ได้เป็นเพื่อนกับข้าอย่างแน่นอน เย่เซียวออกจากห้องประมูลโดยเต็มไปด้วยถุงที่เต็มไปด้วยสมบัติต่อหน้าพนักงานขายเขาออกไปทางประตูหลังแล้วขึ้นไปบนเสลี่ยงส่วนตัวของห้องประมูลมุ่งหน้ากลับบ้านพร้อมกับผลงานของเขา ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะพูดว่าผลลัพธ์ที่ประสบผลสำเร็จเขาได้รับวัสดุทางการแพทย์ประมาณเจ็ดชิ้นหนึ่งชิ้นของจักรวาลแห่งนรกและถุงทรายคริสตัลท้องฟ้าหนึ่งถุงนี้เป็นการเก็บเกี่ยวที่ค่อนข้างดี สำหรับตั๋วเงินเงินและทองจริงๆแล้วมันเป็นภาระสำหรับเย่เซียว พื้นที่ของทรงกลมไม่สามารถดูดซับบันทึกย่อเหล่านี้ได้ เมื่อจำนวนเงินที่ครอบครองมีการขยายตัวเกินจำนวนที่กำหนดก็มีความสามารถในการปกปิดพวกเขาจนตายได้จริงๆแม้ว่าพวกมันจะเป็นเพียงตั๋วเงินที่บางมากแต่มันก็ยังน่ากลัวเมื่อมีพวกมันมากเกินไป ดังนั้นเย่เซียวจึงหยิบตั๋วเงินเพียงห้าร้อยฉบับซึ่งทั้งหมดมีมูลค่าสูงสุด ห้าพัน แท่งเงินส่วนเงินที่เหลือเขาตัดสินใจทิ้งไว้ในห้องประมูลชั่วคราว แน่นอนว่ากวนว่านชานยินยอมทันทีต่อคำขอของเย่เซียวอันที่จริงเขารู้สึกพอใจกับสิ่งนี้ตอนนี้เจ้าทิ้งเงินจำนวนมากไว้ในห้องประมูลแล้วเจ้าจะทิ้งพวกเราไปได้อย่างไร เก้าอี้เกวียนตัวนี้เดินทางเป็นระยะทางไกลแต่จู่ๆผู้ให้บริการทั้งสองก็ตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ มีอะไรผิดปกติ เสลี่ยงเบาเกินไป มีความแตกต่างอย่างมากระหว่างเสลี่ยงเปล่ากับเสลี่ยงที่ถูกครอบครอง พวกเขาหยุดเสลี่ยงและมองเข้าไปข้างในเพียงแต่กลับพบว่าชายที่นั่งอยู่ในเกวียนได้หายตัวไปแล้วคนแบกเสลี่ยงทั้งสองมองหน้ากันและเกือบจะคิดว่าเห็นผีแล้ว เย่เซียวหยิบตั๋วเงินซึ่งมีมูลค่ามหาศาลติดตัวไปด้วยและเดินไปตามถนนราวกับแขนเสื้อของเขาเต็มไปด้วยทองคำเขารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งไม่เพียงเพราะเขาได้รับหม้อทองคำขนาดยักษ์ครั้งแรกในชีวิตที่สองนี้แต่ยังเป็นเพราะวัสดุทางการแพทย์ที่เขาได้รับจากการประมูลทำให้เขาประหลาดใจอีกด้วย เขาคิดว่าไม่สามารถดูดซึมเข้าไปในอวกาศได้ไม่เกินสองรายการแต่ในความเป็นจริงแล้ววัสดุสี่ในเจ็ดรายการถูกดูดซาบและหยั่งรากไปแล้ว สำหรับอีกสามชิ้นนั้นพวกเขาถูกระบายตามธรรมชาติและโยนทิ้งไปเหมือนหัวผักกาดแห้งโดยเย่เซียวเย่เซียวค่อนข้างเชี่ยวชาญในกระบวนการนี้ตามความเป็นจริงเขามีทักษะอย่างมากกับมัน ในความเป็นจริงมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจทรายคริสตัลท้องฟ้าก็ถูกดูดซาบโดยพื้นที่ทั้งหมดเช่นกันแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามันถูกใช้เพื่ออะไรในตอนนี้แต่เขามั่นใจว่าทรายนั้นมีค่าเมื่อได้รับการยอมรับจากพื้นที่แล้ว จักรวาลแห่งนรกซึ่งได้รับการประมูลซ้ำหลายครั้งก่อนหน้านี้กำลังรอเจ้าของโดยชอบธรรมและในที่สุดมันก็ได้พบกับเขาในครั้งนี้หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพื้นที่ที่ถูกต้องเนื่องจากมันถูกดูดซาบโดยพื้นที่โดยอัตโนมัติเช่นเดียวกับคริสตัลสวรรค์บริสุทธิ์ มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับคริสตัลสวรรค์บริสุทธิ์ ไม่จักรวาลแห่งนรกมีพลังมากกว่าคริสตัลสวรรค์บริสุทธิ์มากกว่านั้นมาก หลังจากที่จักรวาลแห่งนรกเข้าสู่อวกาศมันก็ผลิตพลังปราณเย็นสีน้ำเงินตามปกติคริสตัลสวรรค์บริสุทธิ์บริสุทธิ์ยังผลิตพลังปราณที่แผดเผาในเวลาเดียวกัน พลังงานทั้งสองนี้มีคุณลักษณะที่ตรงกันข้ามกันจริงๆแล้วกำลังผสมกัน อย่างไรก็ตามพลังงานจากคริสตัลสวรรค์บริสุทธิ์นั้นอ่อนแอกว่าพลังงานอื่นอย่างเห็นได้ชัดวิธีเดียวที่จะรับมือกับพลังปราณเย็นสีน้ำเงินได้ก็คือการผสมผสานกับพลังงานที่เกิดจากยาชนิดอื่นที่บริโภคเข้าไปแต่ถึงแม้จะได้รับความช่วยเหลือจากวัสดุทางการแพทย์อื่นๆมันก็ไม่สามารถต้านทานพลังปราณเย็นสีน้ำเงินได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นอุณหภูมิของพื้นที่จึงค่อยๆลดลง พื้นที่ทั้งหมดดูเหมือนจะหยุดนิ่งยกเว้นพลังงานที่เปลี่ยนแปลง พลังงานของวัสดุทางการแพทย์ยังคงไหลอยู่ใต้ไข่และส่วนใหญ่ยังถูกดูดซึมโดยไข่ด้วยซ้ำบนแผ่นหยกที่ปลายอุโมงค์มีเม็ดยาลูกกลอนใหม่ปรากฏขึ้นหลายเม็ด เย่เซียวเดินเข้าไปดูมันอย่างใกล้ชิด เขาดีใจมากทันที ยาลูกกลอนที่ปรากฏในครั้งนี้ก็เป็นยาลูกกลอนคุณภาพสูงและมีเมฆยาลูกกลอนด้วยในบรรดายาลูกกลอนเม็ดยาสูงสุดสิบเม็ดมีเม็ดยาลูกกลอนเป่ยหยวนแปดเม็ดอีกสองอันเป็นยาลูกกลอนสีม่วงที่มีความแวววาวของโลหะ ยาลูกกลอนล้างไขกระดูก มันสูงกว่ายาลูกกลอนเป่ยหยวนหนึ่งระดับ ในฐานะปรมาจารย์ด้านการฝึกฝนเย่เซียวจำมันได้ในพริบตาเดียว ยาลูกร่างไขกระดูกยาลูกกลอนใช้สำหรับชำระล้างกล้ามเนื้อและกระดูกเพื่อขจัดสิ่งสกปรกออกจากร่างกาย ผู้ฝึกตนที่โชคดีพอที่จะใช้มันอาจมีอนาคตที่สดใสกว่านี้ อนาคตที่สดใสไม่ใช่แค่คำพูดผู้ฝึกตนที่ใช้ยาลูกกลอนล้างไขกระดูกยาลูกกลอนสิบเม็ดสามารถเพิ่มคุณภาพของเส้นลมปราณได้อย่างมากไม่ว่าเขาจะฝึกฝนศิลปะการต่อสู้แบบไหนหลังจากนั้นเขาสามารถได้รับผลลัพธ์สองเท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียวสิ่งนี้จะไม่เป็นอนาคตที่สดใสกว่านี้ได้อย่างไร ดังนั้นยาลูกกรล้างไขกระดูกจึงเป็นสิ่งที่ผู้ฝึกตนที่ยังไม่ได้สร้างหลักฐานของเขาซึ่งเป็นที่ต้องการมากที่สุดและจำเป็นที่สุด ยาลูกกรล้างไขกระดูกค่อนข้างปกติในอาณาจักรชิงหยุนแต่เนื่องจากดินแดนหานหยางเป็นอาณาจักรที่ค่อนข้างต่ำจึงเป็นยาลูกกรที่มีคุณค่าอย่างยิ่งแม้แต่นิกายหลักๆก็มีจำนวนไม่มาก โดยพื้นฐานแล้วมีเพียงสาวกที่เป็นหัวกะทิในหัวกะทิเท่านั้นจึงจะมีโอกาสได้ใช้ สาวกธรรมดาธรรมดาจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสมันและไม่ค่อยได้ใช้มันมากนัก ไข่ทรงกลมลึกลับของข้าเริ่มผลิตยาลูกกรล้างกระดูกเย่เซียวพอใจกับการปรับปรุงคุณภาพเหล่านี้ จากนั้นเขาก็เริ่มสนใจไข่ประหลาดนั้น วิธีการดูดซับพลังงานนั้นช่างน่ากลัวจริงๆ เย่เซียวขมวดคิ้วและจ้องมองไปที่ไข่อยู่ครู่หนึ่งและในที่สุดเขาก็พบสิ่งใหม่ดูเหมือนว่ามีเส้นเลือดลึกลับปรากฏขึ้นบนไข่ขนาดของไข่ก็ใหญ่ขึ้นเช่นกันอย่างไรก็ตามเย่เซียวสงสัยว่าเขากำลังเห็นภาพลวงตา ถ้าไม่ใช่ภาพลวงตาแล้วทำไมสีของไข่ถึงดูสดใสกว่าเดิมล่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอื่นๆยกเว้นที่กล่าวไว้ข้างต้น มันยังไม่มีร่องรอยของชีวิต เย่เซียวมองดูไข่แล้วขบเคี้ยวเคี้ยวฟันด้วยความเกลียดชังไข่ชั่วร้ายเมื่อไหร่เจ้าจะฟักออกมาเจ้าต้องดูดซับทรัพยากรการเพาะปลูกอีกกี่อัน จากนั้นเขาก็หันไปด้านข้างซึ่งต้นไม้กำลังดำเนินอยู่และความเศร้าโศกในอกของเขาหายไปทันที ในช่วงกลางของพื้นที่ปลูกสีฟ้าแห่งสวรรค์นั้นสูงและตรงอยู่แล้วมันหนาพอๆกับชามและมีความสูงถึงสิบหกเมตรแล้วยอดของมันกว้างเกือบสิบเมตร ใบไม้เขียวอ่อนทุกใบก็เหมือนกับแสงวับวับสีเขียวนั้นบอบบางเกินกว่าใครจะจินตนาการได้ มันไม่ใช่สีฟ้าของสวรรค์อีกต่อไป มันได้กลายเป็นต้นไม้ฉ่างกระเพาะก่าวในระยะเริ่มแรกโดยธรรมชาติแล้วเย่เซียวยิ้มจากหูถึงหู วัสดุทางการแพทย์ทั้งสี่ที่เขาเพิ่งได้รับนั้นหยั่งรากลึกในมุมเหนือใต้ตะวันออกและตะวันตกของบริเวณนี้เขารู้สึกได้ชัดเจนว่าพวกมันมีชีวิตชีวามากขึ้นเมื่ออยู่ในทรงกลม เย่เซียวทำการคำนวณและต้องตกใจกับผลลัพธ์ เมื่อเขาได้รับสีฟ้าสวรรค์เป็นครั้งแรกมันก็มีอายุมากกว่า เก้าพัน ปีแล้วอย่างไรก็ตามยังต้องใช้เวลาหลายร้อยปีในการเพิ่มระดับเป็นต้นไม้ชาแห่งการเพาะปลูกแต่นานแค่ไหนแล้วนับตั้งแต่มันเข้าสู่อวกาศทรงกลมครั้งแรก ห้าหรือหกวัน มันได้กลายเป็นต้นไม้ชาแห่งการเพาะปลูกไปแล้วจริงหรือและเนื่องจากมันอยู่ในช่วงเริ่มต้นแล้วมันข้ามขั้นทารกไปเลยด้วยซ้ำดังนั้นอัตราการเติบโตภายในเร็วกว่าเท่าใดเมื่อเทียบกับภายนอก คำถามนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตอบจำเป็นต้องมีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ไม่ว่ายังไงก็ตามมันเร็วกว่ามากอย่างแน่นอน ขณะที่เย่เซียวมีความสุขมากและคิดถึงอัตราการเติบโตที่รวดเร็วของวัสดุทางการแพทย์ในพื้นที่นั้นเขาก็รู้สึกได้ถึงความสั่นไหวของพื้นที่อย่างชัดเจน มันนำมาซึ่งความรู้สึกอันน่าสยดสยองราวกับว่าสถานที่แห่งนี้กำลังจะพังทลายลง ความกดดันอันน่าสยดสยองมาจากทุกทิศทุกทางความกดดันดันเข้าสู่ใจกลางพื้นที่อย่างบ้าคลั่ง เย่เซียวไม่มีเวลาตอบสนองก่อนที่เขาจะรู้สึกว่าตัวเองถูกขับออกจากพื้นที่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาถูกดีดออกจากพื้นที่แต่คราวนี้ความรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนับไม่ถ้วน เขาสูญเสียการควบคุมโดยสิ้นเชิงราวกับว่าเขากำลังห้อยอยู่ในคลื่นอันรุนแรงแห่งมหาสมุทรเขารู้สึกคลื่นไส้และเวียนหัวเขารู้สึกราวกับว่าโลกกำลังหมุนและเขาไม่สามารถทำอะไรเพื่อช่วยตัวเองได้แม้แต่อย่างเดียว อะไรนะเกิดอะไรขึ้นเย่เซียวหลับตาเพื่อพยายามบรรเทาอาการคลื่นไส้แต่ล้มเหลวจากนั้นเขาก็พยายามย้ายไปที่หัวมุมถนนใกล้ๆเพื่อหาอะไรพิงแต่เขาทำไม่ได้เขาต้องหมอบลงและวางมือบนพื้นเหมือนกำลังคลาน ความรู้สึกทรมานเช่นนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนไม่ใช่ในชีวิตที่แล้วหรือในวินาทีของเขา ความคิดของเขากำลังบินอยู่ในหัวของเขาเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าพลังทางจิตวิญญาณของเขาถูกดูดซับเขาตกอยู่ในสภาพเหมือนคนงี่เง่าขณะที่เขาหันหน้ายุ่งวุ่นวายไปหมด เมื่อพลังวิญญาณของเขาหมดลงจนหมดเย่เซียวก็ไม่สามารถทนได้อีกต่อไปเขาล้มลงกับพื้นหมดสติไป ก่อนที่เขาจะหมดสติเขามีความคิดเดียวในใจเพื่อเห็นแก่ความดีอย่าให้คนอื่นเห็นข้ายังคงเป็นเฟิงจื้อหลิงในขณะนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆมักจะขัดแย้งกับความปรารถนาของคนคนหนึ่งเสมอ หลังจากที่เย่เซียวหมดสติหลายคนก็เดินมาหาเขาอย่างช้าๆคนที่เดินอยู่ข้างหน้าคือหญิงสาวในชุดสีฟ้าข้างหลังเธอมีอีกสองคนคนหนึ่งเป็นชายวัยกลางคนในขณะที่อีกคนเป็นหญิงวัยกลางคน เจ้าหญิงเราจะกลับไปหรือจะหญิงวัยกลางคนหยุดพูดขณะที่เธอขมวดคิ้ว หญิงสาวในชุดสีฟ้ามีผ้าคลุมหน้าด้วยผ้าไหมถูกต้องเธอเป็นหญิงสาวในชุดสีฟ้าที่ได้ประมูลดอกบัวหมึกฟื้นฟูกับเย่เซียวในการประมูล เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ